เอาละครับกลับกันมาอีกครั้งหนึ่งกับเกม Roblox นะครับผมตอนนี้ก็แมพ Warriors Army Simulator 2 นั่นเองนะครับจากคลิปที่แล้วนะผมที่ผมไปแอบฟาร์มมานะผมก็ตัวละครตอนนี้ก็มีทั้งหมด 9 ตัวนะครับผมได้จากตัว login ครบ 11 ชั่วโมงด้วยนะครับแล้วก็ทหารของผมก็ใส่ไปชุดเกราะเหล็กทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้ แล้วก็ quest วันนี้ของเราก็คือต้องทำ หาเพชร 25,000 ให้ได้เงินแต่ผมเฉยๆครับแต่เราต้องหาเพชรให้ได้นะวันนี้นะครับ แต่ขอไปฟาร์มกันเลยนะครับผมตอนนี้หลักๆผมจะฟาร์มอยู่ที่ มังกรระดับกลางนะครับผมก็จะฟาร์มสลับกับการตายของ ตัวทหารตัวเล็กบ้างอะไรเงี้ยครับจะมีทหารบางตัวที่ตายเนาะ ซึ่งเพชรก็ยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับก็ตรงนี้ผมตรง level skill ผมก็อัปเกรดจนครบหมดเรียบร้อยนะครับผมทั้งเพชรทั้งวิ่งเร็วทั้งตัวการหยิบเก็บของแล้วก็ตัวความเร็วนะครับเรียบร้อยหมดแล้วครับผมตอนนี้เพราะว่าผมเลเวล50เนาะ แต่ยังไม่เห็นจุด rebirth นะครับผมว่า rebirth ตรงไหนนะครับ แล้วก็ที่จริงผมได้เปิดไปแล้วนะผมไอตัวโซนของหมาป่านะครับผมแต่ก็ยังฟาร์มไม่ไหวนะครับ แต่หลักๆตอนนี้ที่ฟาร์มตังก็เพื่อที่จะไปเปิดกล่องสุ่มหาอาวุธกับชุดเกราะก่อนนะผมกะว่าจะประมาณสัก 15-16M เนี่ยค่อยไป เปิดทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวขอฟาร์มก่อนแล้วนะผมเดี๋ยวไปเจอกันตอนเปิดเลยนะครับโอเคนี่ครับได้มาประมาณ 16M นะผมทหารเราตายพอดีก็เดี๋ยวมาชุบเขาก่อนนะครับเดี๋ยวไปสุ่มกันเลยนะครับ ก็เพชรยังได้แค่ 14,000 เองครับผมขาดอีกตั้ง 10,000 เนาะ เดี๋ยวเราค่อยๆฟาร์มกันนะครับผม มาเรามาสุ่มกันดีกว่าน้องผมก็สุ่มอยู่นะครับ ชุดนี้ครับผม ชุดของน่าจะประมาณอารมณ์ไวกิ้งหรือเปล่าน่าจะใช่นะมันมีเขามีอะไรนี่ครับไวกิ้งจริงด้วยครับ แล้วก็สุ่มไปก่อนนะผมว่า จะได้อะไรดีๆบ้างครับ 15M นี่น่าจะ 15-16M นี่น่าจะได้หลายนะครับโอ้แต่เพิ่งเห็นราคามัน โอ้โหกล่องละ 600,000 ได้ประมาณโหไม่ถึง20 กล่องครับแต่ก็ทำให้ทหารเราถึกขึ้นบางส่วนก็ยังดีครับ โอเคครับใกล้จะเสร็จเรียบร้อยครับผมตอนนี้เหลือประมาณรอบหนึ่งเรียบร้อยครับ stop ได้เลย ไปเราสามารถใส่ได้แล้วครับ ได้อันนี้มาใส่เลยครับ นี่ โอ้โห <laughs> ข้างล่างเป็นไอ้นี่ทันทีเลยครับเดี๋ยวกดย่อยก่อน น่าจะมี trade ให้แบบคนอื่นได้นะเกมนี้ผมอยาก trade ให้น้องมากเลยครับ ถ้ามีระบบ trade จะเป็นอะไรที่ดีมากนะผมว่าเกมนี้ ทำให้ผู้เล่นใหม่เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะถ้าเกิดแบบอย่างคนไม่มีเวลาจริงๆก็อาจจะเล่นไม่ได้เท่าผมนะเพราะผมเล่นก็สักพักหนึ่งเหมือนกันนะครับผมคิดว่าเกาะเรานี่น่าจะใส่กับพวกหมาป่าได้เรียบร้อยนะเดี๋ยวลองกันดู แต่จะข้ามขั้นไปก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวลองตัวใหญ่หน่อยมังกรตัวใหญ่โอ้เลือด 80,000 ครับสบายๆครับผม ส่วนใหญ่ฟาร์มแต่ตัวเล็กไงผมไม่ค่อยได้มายุ่งกับตัวใหญ่เท่าไหร่ครับผมก็เพิ่งรู้ว่าผมไหวแล้ว <laughs> ครับมาแล้วครับหมาป่าไหนดูซิตัวเล็กเลือด แสนกว่าแต่นิดๆนะได้อยู่ครับยังพอไหวอยู่แต่ตัวที่มาใหม่ของผมน่าจะ มีโอกาสตายอยู่นะครับ นี่ ฟาร์มง่ายอยู่ครับโอ้ได้เพชรพอสมควรอยู่ครับเพชรประมาณ80-90 ประมาณนั้นนะครับประมาณนะ ผมเห็นป้าย รูปเครื่องหมาย question mark ตรงนี้มันคืออะไรเนี่ย มีอะไรอยู่ข้างหลังน้ำตกเหรออันนี้ผมเพิ่งเห็นนะ น่าจะเป็นอะไรหลังน้ำตกนะครับขอเข้าไปดูหน่อยนะครับ นี่มันใครเนี่ย อีเวนเดอร์ อะไรอ่ะ อ๋อมันคือที่ rebirth ครับโอ้โหก็หาไปเถอะ โอ้แต่ โห rebirth ผมว่าไม่ค่อยคุ้มเลยครับถ้าเกิดไม่พังจริงคือ มันลดเลเวลของทหารไปเหลือศูนย์เลยครับ โอ้อย่างนี้ตายครับ <laughs> เลเวลทหารเหลือศูนย์ยากครับลำบากเอาไว้ว่าเดี๋ยวไว้ค่อยว่างๆค่อยมาทำแล้วนะผมกับตัว rebirth นะครับแล้วปัญหาคือลงยังไงเนี่ยก้อนเมฆนี่เหรอ เฮ้ย <laughs> เอาโอ้โอ้โอ้ warp มานี่เลย <laughs> นึกว่าลงทางนั้นผมคิดว่าผมควรไปฟาร์มต่อก่อนนะผมเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตมาผมจะ ตัดไปตรงนั้นเลยนะผมเดี๋ยวยังไงขอฟาร์มก่อนนะครับจะได้สร้างบ้านต่อนะครับ ผมฟาร์มมาตอนนี้ 24,000 เรียบร้อยนะผมก็ฟาร์มหมาป่าตัวขนาดกลางไปเยอะมากแล้วนะครับ ก็ดีที่ขนาดกลางผมเริ่มฟาร์มไหวนะผม เดี๋ยวนั้นก็ฟาร์มสบายขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะผมตอนนี้ก็ผ่านเวลาประมาณ 45 นาทีได้นะผมในการฟาร์ม เพราะว่าตัวหนึ่งนี่มันกว่าจะฆ่ากว่าจะ เพชรกว่าจะเข้าตัวคือเพชรมันไม่ได้แบบออกมาเร็วขนาดนั้นนะครับ อะไรอะ ได้เป็นสัตว์ขี่หมาป่าครับอะไรอะ สัตว์ขี่หมาป่าคืออะไรโอ้ได้เป็นสัตว์ขี่ตัวใหม่เลยเหรอเนี่ยจากคันตีหมาป่าเนี่ยนะไหนสิโอ้ เฮ้ยดีจังเนี่ยเฮ้ยโหวิ่งเร็วกว่าด้วยครับวิ่งเร็วกว่าม้าด้วย ดีดีดี แหมนึกว่าแบบจะไม่มีสัตว์ขี่ตัวอื่นยกเว้นม้าแล้วเนี่ย ผมก็ได้เพชรก็จะครบแล้วนะครับโอ้โหได้ทั้งม้าได้ทั้งปราสาทที่กำลังจะอัปเกรดนะผมเพชรขันนิดเดียว เดี๋ยวรีบฟาร์มมันต่อก่อนนะครับจะรีบไปอัพปราสาทนะครับนี่ครับตัวนี้น่าจะได้พอดีครับผม นี่ขอดูหน่อยใกล้ๆนี่ครับ ดูอย่างนั้นก็มีอะไรมากกว่าม้าเนาะใช่ไหมครับม้ามันแบบดูตัวเล็กๆไม่ค่อยเด่นนะครับผมอันนี้ดูแบบมีความเด่นขึ้นมาแล้วก็ทำให้เกมมันมีอะไรมากขึ้นเนาะโอเค เรามาอัปเกรดกันดีกว่าครับผม ใช้เวลาฟาร์มเกือบ2ชั่วโมง ได้สักทีครับไปเวล8ขึ้นเวล9นี่ เปลี่ยนภายในนิดนึงครับโอเคก็ยังดี ขั้นถัดไปโอ้โห เพชร 50,000 เลยเหรอ ตอนนี้ก็ฟาร์มก็2ชั่วโมงกว่านะฟาร์มหลังขดหลังแข็งมากครับเกมนี้ เฮ้ยแต่แล้วก็ได้ทหารมา ระดับนี้แล้วนะครับผมก็ยังดีนะครับก็คลิปนี้อาจจะสั้นไปนิดนึงนะครับผมก็เป็นการอัปเดตการเล่นของผมนะผมในเกมนี้นะครับแล้วยังไงถ้าเกิดชอบคลิปของผมนะผมยังไงกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ